แม่ครูจุ๋มร่ำไห้ขอโทษผู้ปกครอง เผย ลูกสาวเครียด ปัญหาครอบครัว ปกติไม่ใช่คนแบบนี้ กรณีโลกโซเชียลมีการแชร์เรื่องราวของครูจุ๋ม ครูพี่เลี้ยงห้องเด็กอนุบาล โรงเรียนเอกชนชื่อดังแห่งหนึ่ง ทำร้ายลูกศิษย์และเป็นกระแสข่าวโด่งดัง จนกระทั่งผู้ปกครองเข้าแจ้งความดำเนินคดีกับครูจุ๋ม และทางโรงเรียนเอกชนดังกล่าว ได้ไล่ครูจุ๋มออกจากการทำงานแล้ว โดยหลังจากเป็นข่าว พบว่าครูจุ๋มได้เดินทางกลับบ้านในตำบลหลักแก้ว อำเภอเมือง จังหวัดอ่างทอง ล่าสุด ผู้สื่อข่าวเดินทางไปยังบ้านของนางทวี อายุ 62 ปี ซึ่งเป็นมารดาของครูจุ๋ม พบนางทวี ซึ่งอยู่กับหลาน3คน ภายในบ้านหลังดังกล่าว อยู่ในอาการเครียดและร่ำไห้ตลอดเวลาโดยนางทวีเปิดใจกับผู้สื่อข่าวว่า ครูจุ๋มเป็นเสาหลักของครอบครัว ที่ผ่านมาส่งเสียเลี้ยงดูทั้งตนเองที่ป่วยหลายโรคและหลานอีก3คนที่อยู่ระหว่างการเรียนหนังสือ ล่าสุด ครูจุ๋มเพิ่งกลับมาบ้านเมื่อ2วันก่อน และกลับไปกรุงเทพแล้ว โดยครูจุ๋มพูดกับตนในลักษณะหากสังคมคิดว่าตนเลวก็ไม่อยากมีชีวิตอยู่ ตนเองก็รู้สึกสงสารลูก เพราะไม่รู้ว่าครูจุ๋มเครียดจากเรื่องของตนที่ป่วย ซึ่งครูจุ๋มก็เพิ่งให้ตนไปหาหมอที่โรงพยาบาลเอกชน ซึ่งก็มีค่าใช้จ่ายสูง ตนเองอยากกราบขอโทษทุกๆคนแทนลูกสาวตน เพราะปกติครูจุ๋มไม่ได้เป็นคนนิสัยเช่นนี้ อาจจะเครียดจากเรื่องปัญหาครอบครัว เช่นเดียวกับนายแบงค์อายุ 17 ปี หลานชายคนโต บอกว่าปกติน้าจุ๋มเป็นคนที่ดูแลทางบ้านมาตลอด และไม่เคยทำเช่นนี้ อาจจะมีความเครียดในปัญหาของครอบครัว ซึ่งตนและครอบครัวก็กราบขอโทษแทนน้าจุ๋มของตนด้วย